อินกับจัน ภาระจำยอม จากคำพิพากษาฎีกาที่ 2413/2566 ย จัน เคยได้ยินเรื่องภาระจำยอมไหม อย่างสิทธิทางผ่านที่คนหนึ่งต้องยอมให้คนอีกคนผ่านที่ดินของตัวเองน่ะ
อ๋อ เคยฟังผ่านหูนะอิน แบบถ้าใช้กันมานานก็กลายเป็นสิทธิใช่ไหม แล้วถ้าไม่ใช้ล่ะ
นั่นแหละ เรื่องวันนี้คือ จำเลยเขาไม่ได้ใช้ภาระจำยอมมานานเกิน 10 ปีตามกฎหมาย ซึ่งตามมาตรา 1399 ปพพ มันก็ถือว่าระงับสิทธินะ
เอ้า งั้นคนซื้อที่ดินต่อมาก็ไม่ต้องยอมให้ผ่านแล้วสิ
ใจเย็นก่อน ศาลบอกว่าแม้ไม่ได้ใช้นานแค่ไหน แต่ถ้ายังไม่ได้ไปจดทะเบียนระงับภาระจำยอมที่สำนักงานที่ดิน ผู้ซื้อที่สุจริตก็ยังเข้าใจได้โดยสุจริตว่าภาระนั้นยังอยู่นะ
แปลว่า แค่หยุดใช้สิทธิอย่างเดียวไม่พอ ต้องไปจดด้วย
ใช่เลยจัน ถ้าไม่ไปจดก็เอามาอ้างไม่ได้ว่าไม่มีสิทธิแล้ว โดยเฉพาะถ้าผู้ซื้อที่ดินคนใหม่ เขาซื้อด้วยความสุจริตและเสียเงินซื้อจริง ๆ
กฎหมายละเอียดเหมือนกันนะอิน แบบนี้คนที่มีภาระจำยอมบนที่ดินต้องหมั่นเช็คสิทธิด้วยล่ะ
ถูกต้องเลย เพราะไม่งั้นสิทธิจะหมดไปโดยเราอ้างสู้ใครไม่ได้เลยจำไว้นะทุกคน สิทธิบางอย่างมันไม่ใช่แค่หมดอายุเฉยๆ แต่ถ้าไม่ไปจดให้ถูกต้อง เราจะเอามาอ้างสู้คนอื่นไม่ได้เลย โดยเฉพาะคนที่เขาซื้อด้วยความสุจริต ถ้าใครอยากฟังเรื่องฎีกาให้เข้าใจง่ายแบบนี้อีก กดติดตามช่องฎีกาเก็งไว้ด้วยนะครับ ฟังแล้วเข้าใจ กฎหมายไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ